ดีครับเสมาเพชร
สวัสดีครับ
ไฟต์ล่าสุด โอ้โห โลกช็อกเลย
ใช่ครับ
ต่อยหมัดฤทธิ์เทวดา นอนหลายชั่วโมงเลย
<laughs> ครับผม
ตอนที่ดูคลิปใหม่ๆ เป็นห่วงเขาด้วย
ครับ
เขาจำอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
นะฮะ พูดถึงเหตุการณ์วันนั้นนิดนึง
ก็เหตุการณ์ก็ยกแรกผมก็เกมกีฬาผมก็น่าจะเป็นรองเขาครับ ตามเขาอยู่ครับ พอยกสองไปปุ๊บก็คิดว่าเราต้องตีตื้นขึ้นมาครับ แล้วก็มีโอกาสได้ใช้หมัดขว้างอย่างกับที่เราฝึกมาไว้ครับ ก็ได้ใช้อย่างที่คิดไว้ครับ แล้วก็โดนเต็มๆด้วยครับ ก็เลยได้หมัดนั้นหมัดเดียวครับ ได้1,800,000เลยครับ ครับผม
ซ้อมนานไหมหมัดนี้
ก็หมัดนี้ก็ซ้อมไม่ค่อยนานครับ ก็ทำอยู่เรื่อยๆครับ เวลาซ้อมและลงนวมก็ซ้อมอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ใช่ครับ
ในสายตาของผมเองคิดว่าเป็นหมัดแห่งปีเลย เพราะว่ามันมีช็อตที่ทำให้ฤทธิเทวดาเหมือนกับจำอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
นะฮะ คาดหวังไหมว่าหมัดนี้จะสร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเรา
ก็ไม่ได้คาดหวังครับ เพราะว่าเป็นหมัดที่เราซ้อมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ใช้อยู่ประจำครับ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ใช้บนเวทีครับ แล้วก็ครั้งที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ใช้ครับ แล้วก็มันเป็นจุดสลบด้วยนะครับหมัดนี้ครับ ก็โดนจริงๆครับ ก็
ครับ
ครับผม
อย่างนี้คนดูคลิปนั้นจะมาต่อยกับเสมาเพชรนี่ โอ้โห ต้องระวังตัวมากเลย
ครับ ก็ต้องลูกระวังลูกใหม่ๆจะอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะผมก็ฝึกลูกใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
ครับผม
หลังจากที่ต่อยกับฤทธิเทวดาแล้วมีโปรแกรมจะไปต่อยที่กับใครต่อครับ
ก็น่าจะไปต่อยกับคนจีนครับ ในปีหน้าครับ เดือนกุมภาวันที่9ครับ ต่อยที่อินโดนีเซียครับ
เป็น ONE Championship ที่อินโดนีเซีย
ใช่ครับ ครับ จะเป็นสไตล์ของคิกบ็อกซิ่งครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
เนื่องจากว่ามวยไทยตอนนี้เรานี่อยู่ ranking เบอร์1
ใช่ครับ
เหนือจากเราก็คือพี่น้องโอคนเดียว
ใช่ครับ
นะครับ แต่โปรแกรมที่ยังไม่เจอพี่น้องโอ เราไปต่อยคิกบ็อกซิ่งก่อน
ใช่ครับ
เพื่ออะไรครับ
ก็อยากจะเปลี่ยนสไตล์ใหม่ๆ ก็อาจจะมีโอกาสได้ชิงสไตล์ของคิกบ็อกซิ่งครับ ก็อยากจะเป็นในหลายๆสไตล์ครับ ก็คิกบ็อกซิ่งด้วย มวยไทยด้วยครับผม
อ๋อครับผม แล้วไปต่อยที่จีนเขาเป็นใครครับ นักมวยจีนคนนี้
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นใครแต่ว่าเห็นโปรไฟล์ของเขาแล้วครับ ก็สไตล์การต่อยก็โอเคอยู่ครับ ในระดับหนึ่งผมก็ต้องเก็บเป็นประสบการณ์แล้วก็ไปฝึกฝนแก้ทางครับ เพื่อที่จะไปต่อยในเดือนกุมภาเนี่ยครับ
ครับ สมมุติว่าต่อยคิกบ็อกซิ่งประสบความสำเร็จ เส้นทางมวยไทยเราก็เป็น ranking เบอร์1อยู่ ถ้ามีทางเลือกเราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ก็ถ้าเกิดถ้ามีทางเลือกก็เลือกทั้งสองทางครับ มวยไทยก็ได้คิกบ็อกซิ่งก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม
ต้องบอกว่านี่คือว่าที่แชมเปี้ยนโลก ONE Championship คนต่อไป
ครับผม
นะฮะ คิดว่าอีกนานไหมกว่าเราจะได้เข็มขัดเส้นนี้
อ่ะ ก็คิดว่าไม่นานครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ และอีกอย่างหนึ่งก็มี ONE ลุมพินีครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ต่อยในเมืองไทยด้วยครับ ก็อาจจะมีโอกาสไวขึ้นกว่าเดิมครับ ที่ ได้เห็นผมครองเข็มขัดครับ
นะครับบอกเคล็ดลับนิดนึงสมมติว่ารายการเราจะขึ้นเนี่ยเดือนกุมภาณวันนี้เราซ้อมหรือยังหรือเราทำอะไรอยู่
ผมไม่มีการพักผ่อนครับนอกจากวันอาทิตย์วันเดียวก็ซ้อมอยู่ตลอดเวลาก็จะมีผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนเบาไปเรื่อยครับแล้วก็ช่วงเวลาเดือนสุดท้ายก็จะอัดเต็มที่นะครับก่อนที่เราจะเดินทางไปชกครับ
อ๋อนี่คือ
ช่วงนี้ก็ซ้อมอยู่ตลอดเวลาไม่ได้พักครับ
ครับ อย่างนั้นคำพูดที่คุณชาตรีพูดถึงนักกีฬาวันต้องขยัน
ถูกต้องครับ
เสียสละความสุข
ใช่
นะครับแล้วทุ่มเทเพื่อเข็มขัดเส้นนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมครับ